โอ้เพิ่งมานะครับ เพราะว่าขบวนสามสองเพิ่งออกบ้านโป่งไปก่อนหน้าไม่นาน ก็เกือบจะต้องรอทางกันนะฮะ
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางลง ทางขึ้นลงทางด้านขวามือนะครับ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางลงทางด้านขวามือของท่านด้วยนะครับ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ ด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามแปดและสี่หกนะครับต้นทางสุไหงโกลกปะดังเบซาสุดปลายทางสถานีกลาง กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางลงทางด้านขวามือของท่านด้วยครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ ด่วนพิเศษทักษิณสามแปดและสี่หกนะครับต้นทางสุไหงโกลกปะดังเบซาสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ รถที่สามแปดและสี่หกนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีนครปฐมศาลายาบางบำรุเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามองค์การรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
สามแปดนะครับก็ได้รถนอนแดวูเตียงกว้างไปสามตู้เลยฮะ สี่หกได้ตู้เก่าแล้วฮะ เนี่ยประตูหลังนี้เหมือนจะเพิ่งปรับปรุงมาใหม่เลย สียังดูเงาวับเลย